มาแล้วครับเพื่อนๆกับ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล Navigator ปี สองพันเก้า รถบ้านแท้ๆตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ตอนเป็นป้ายแดงราคาล้านกว่าๆเลยนะครับผม วันนี้จัดในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สภาพนางฟ้าครับ เพราะที่นี่นะครับคัดรถสวยรถบ้าน สภาพสวยๆ ในราคาคุ้มค่าคุ้มราคา ผ่อนเบาๆ สบายๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมเฮียนัทเขาดูแลอย่างดีในเรื่องของการคัดรถเข้ามานะครับ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของบริการด้วยนะครับ เคสไหนจัดไฟแนนซ์ก็ดูแลเอาให้จบ เคสไหนซื้อสดก็ดูแลในเรื่องบริการ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน เมื่อซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ผ่าน มีบริการจัดส่งให้ถึงที่เลยนะครับ โอ้โหครับ วันนี้ไปส่งภาคใต้ พรุ่งนี้ไปส่งขอนแก่น ไปส่งอุดร นนทบุรี กรุงเทพปริมณฑลภาคอีสานก็ไปมาหมดแล้วครับ นี่คือบริการที่ทำให้ท่านได้รู้ว่านี่คือรถสวยจริงๆ เรากล้านำไปส่งท่าน บางครั้งท่านอาจจะมัดจำ ห้าพัน หนึ่งหมื่น บาทมาเนี่ย เราพร้อมที่จะเอารถไปให้ท่านได้ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ ที่นี่ถือว่ารถคุณภาพแน่นอนกับ Accord คันนี้ สวยจริงครับ ราคาคุยกันได้ ลดได้ก็จัดไปกำไรเล็กๆน้อยๆก็ดูแลกันไปครับ ขอให้ท่านได้รถเอาไปใช้งานใช้ยาวๆนะครับ ได้รถดีๆ happy นะครับ ภายปี หน้าปี สอง ปีไปก็ซื้อคันใหม่กับเราอีกนะครับ นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับ กับที่นี่เลย รถจอดอยู่นนทบุรีนะเพื่อนๆ ใครสนใจด่วนๆครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ เฮียนัทเข้ารอบริการอยู่ แต่ก่อนอื่น add ไลน์แอดมินก่อน เพราะต้องเช็ครถก่อนครับว่าอยู่ไหม ที่เหลือนะครับเขาดูแลให้ทั้งหมดเลย รับรองท่านได้รถสวยแน่นอนครับ